ก็เป็นตระกูลเดียวกับ
ตอนนี้เราต้องเสียใจกับทุกคนด้วยที่อยากดู
ว่ามูแทน
งานต่อสู้ระหว่าง Hyper Upgrade แฮสปิเกอร์แมนแล้วก็อัปเกรดลาเลเซอร์เพราะตอนนี้อัปเกรดลาเลเซอร์มันได้หายไปแล้ว ซึ่งเพื่อนเราขอไปแต่ว่า สิ่งที่ได้มานั้น เราจะไม่เสียดายเลยเพราะว่า มีลูกรักตัวใหม่เข้ามายัง Saber Mutant Toilet นั่นเอง กลับมาใน Toilet Tower Defense อีกครั้งซึ่ง วันนี้เรามารีวิวตัวที่คุ้มค่าที่สุดในปัจจุบัน นี่ตัวเติมตัวนี้เลย
ที่มันมี
เอาไปแล้วเหรอ
ก็ได้แต่ต้อง
โหไวมาก
ไม่มีให้
ไปตอนไหนวะ ไม่รู้เลย เออช่างมันเถอะ
แน่นอนเพลงนี้มัน
ด้วยราคาเพียง 199 Robux ซึ่งหาไม่ได้แล้วปัจจุบัน ซึ่งเหมาะกับสายฟรีโคตรๆเลยนะ ในตลาดเนี่ยขายพันหลักพันนะแต่ว่า ความคุ้มค่าของมันยังไม่จบ อ่ะ มาดู status กันก่อน อ่ะ ถึงแม้ว่า damage เขาจะน้อยใช่ไหม อ่ะ damage เริ่มต้น3,000 อัพ max 14,000โอ้ damage น้อยอ่ะ วง25อัพ max 60อันนี้วงถือว่า ใช้ได้เลยนะ อยู่บ้านอยู่ดีสุดๆ cooldown 1ไป0.2อันนี้ cooldown ดีอยู่แล้ว DPS 3,000ไป70,000อ่ะ status ดูแล้ว damage ไม่ใช่14,000อย่างแน่นอน แล้วก็ DPS ไม่ใช่70,000อย่างแน่นอน อาจจะโหดกว่านั้นก็เป็นได้นะ อ่ะ ถ้ามันโหดกว่าจริงๆแล้วก็พิสูจน์ในการไปเล่นกันเลย เรามาพิสูจน์ที่ด่านที่เราโคตรที่ว่าโคตรยากนั่นคือ The Void โอ้โหใครผ่านด่านนี้แล้วมั่ง อ่ะ อันดับแรกวาง Creator Pencil Man ไปก่อน แล้วก็ วางพวกตัวฟาร์มเงินอัพอะไรให้ max แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันตอนเซเบอร์มา โอ้ยยังไม่ทันอะไรเลย บอสจะเข้าฐานแล้ว เจ้า Rocketeer Astro Toilet มันจะเข้าฐานแล้ว โอ้ย รอบนี้เปลี่ยนด่านมั่ง ให้ทายทุกคนว่าด่านอะไรเราจนกว่ามันจะโหลดเดี๋ยวทุกคนอาจจะรู้เอง ไกลอย่างเงี้ยไกลละไกลละไกลละ เอา อันนี้อ่านในมือถือนะไม่ได้อ่านในคอมพิวเตอร์ นี่ไง ด่านที่ทุกคนคิดถึงใครคิดถึงมั่งยังไม่เคยมาเล่นเลย นั่นก็คือด่าน Turkey Town นั่นเอง อ่ะเหมือนเดิม step แรก เดี๋ยววางอันนี้ไปก่อน Creator Pencil Man แล้วเดี๋ยวจะอัพอะไรให้ max หมดแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันตอนพี่เซเบอร์มานะ โอเค โอเคนะทุกคนตามนี้ มันเป็น trick ที่เรา ใช้ทุกตอนเวลาเรารีวิวตัวมา อ่ะ skip wave มา ดูเหมือนว่า เขาต้องเรียก Saber Mutant ออกมาใช้งานละ Saber Mutant ใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน500นั่นเอง นี่คือ character ของเขา เดี๋ยวแป๊บนึงขออัปเกรดรัวๆกันนะ เดี๋ยวมารีวิวใหม่ มันดูดเข้าฐานแล้ว แป๊บนึง เดี๋ยวค่อยวางใหม่แล้วก็ให้ทุกคนดูนะ Saber Mutant ใช้เงินในการเรียกออกมาใช้งาน500และนี่คือ character ของเขา โอ้โห พี่โรนมันเนี่ย จากจักรวาลซอมบี้ ขั้นแรกมี damage ที่ 3,000 วง 55 cooldown 1 วิอ่ะอัปเกรดมาใช้เงิน 1,000 นี่ก็หลับเก่งเลยเนี่ย โอ้ย อ่ะ stun กี่ hit 5 hit อ่ะ อัปเกรดขั้นแรกไปใช้เงิน 1,000 อ่ะเขาจะมี damage อยู่ที่ 8,000 วง 25 cooldown 1 วิเหมือนเดิม อ่ะ กดอัปเกรดใหม่อีกทีปุ๊บ เขาจะมี damage อยู่ที่ 4,000 วง 50 cooldown 02 วิสังเกตเมื่อกี้ไหมว่า เมื่อกี้ damage มัน 8,000 แต่ว่า damage ถูกลดมา 4,000 นั่นเอง ครั้งต่อไปใช้ 4,000 อ่ะเขาจะเพิ่มหมวกกันน็อกมา เขาจะมี damage ที่ 7,000 วง 55 cooldown 02 วิ ฟ้าผ่า ขอโทษขอโทษ ทำนะตอนนี้ฟ้าร้อง พูดเป็นลางไม่ได้เดี๋ยวก็โดนเองอ่ะโห Quad Rocket Mutant จัดการไม่ได้หรือเปล่า skip แป๊บนึงนะ ครั้งต่อไปใช้เงิน 8,000 เขาจะมี damage ที่ 14,000 วง 60 cooldown 02 วิซึ่ง ดีกว่าสองตัวแรกที่จะมารีวิวแบบโหดๆมากก็จะมี Demented Titan Cameraman แล้วก็ Hyper Upgrade Titan Speakerman นั่นเอง ซึ่ง เราจะจับเจ้าสามตัวเนี้ยมาสู้กันคิดว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ถ้าเกิดว่า ใครเชียร์ Saber Mutant กด1ใครเชียร์ Hyper กด2ใครเชียร์ Hyper ไม่ใครเชียร์ Demented กด3พิมพ์มาเลยคอมเมนต์ในคลิปนี้ คิดว่าใครจะ ชนะ ห้ามโกงไปดูคลิปหน้านะ ถ้าโกงไปดูคลิปหน้า ก็จะ ไม่มีอะไร ก็จะโกงเปล่าๆอัพ Creator Pencil ก่อนถือว่า เจ้าเนี่ยโหดกว่า Engineer เป็น8เท่าเลยนะ10เท่าด้วยซ้ำ เดี๋ยวนะอันนี้เลื่อนมันเท่าไหร่หน่วย แป๊บนึงนะ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน เลือด300,000 Engineer เท่าไหร่ล้านหนึ่ง ก็แสดงว่า Engineer เยอะกว่าแต่ว่า เจ้าเนี่ยจะมี DPS ที่ดีกว่า ถือว่าเจ้าเนี่ยแบกจบ เอเลทแบบสบาย ทุกคนรู้ไหมว่าเราจะมาในประธานในด่านไหนกันคำตอบคือ The Void นั่นเองยังไม่ทันตอบเลยเฉลยแล้ว <coughs> เพราะว่า The Void มันยากกว่า Insane ใน Skibidi Tower Defense อีก <coughs> มามีอีกตัว ถือว่าพี่แกเนี่ยคุ้มค่ามากแล้วก็ <coughs> ต้องรีวิวดีๆนะอย่าอวยแบบ Mech Bunny Titan โคตรอวยเลยตอนนั้นอะ Mech Bunny Titan น่าจะวางแค่สองตัวก็พอแล้วแหละ ยามคับขันมากซันต้าไม่ต้องอัพแล้วแหละ เพราะว่าพี่แก ความคุ้มค่าคือใช้เงินน้อยมาก แล้วก็ damage แรง <coughs> นี่แหละ เราถึงได้บอกว่า status อะมันเกิน <coughs> ถึงว่า <coughs> เราถึงได้บอกว่า ของจริงอะมันโหดกว่า status อย่างแน่นอน Aqua เนี่ย ถึงแม้ว่า status อะมันจะเยอะกว่า แต่ว่า
อ้าวใช่
DPS มันจะเยอะกว่า แต่ว่าลองใช้ดูแล้ว ไม่ค่อยเก่งเลย ก็แสดงว่า Saber mutant อะจะเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ว่าแค่เปลี่ยนจากกากกว่าเป็นเก่งกว่า
มาให้กับซื้อน้ำแข็ง
อาซันต้าเพราะว่าเราจะวางมันรัวๆแล้วหลังจากนี้
พัดลมอยู่ไหนอะไอ้เจ้า เดี๋ยวไปชาร์จบนบ้าน เดี๋ยวเผื่อไฟดับ ปิดพัดลมละตะหลวยไม่ปิดพัดลมละช่องนี้
อ่ะว่าอีกตัวดีไหมเพราะว่าดูนี่ดิ14/15ก็คือวางได้แค่ตัวเดียว โดนอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ อะไรนะ engineer ไม่ใช่ engineer creator แล้วก็ pencil helicopter ยังแย่งกินพื้นที่ไปหมดแต่ว่าก็ดีแล้วแหละ อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยเขาบอกว่าฟาร์มต้นเกมดีกว่าซันต้าอีกนะ แต่ฟาร์มท้ายเกมกากกว่าซันต้าแน่นอน สำหรับคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้แหละเจอกันใหม่คลิป หน้านะเพราะว่าตอนนี้ฝนตกกลัวไฟมันจะดับอีกโห